เขาขอ100 คน เขาขอ100 คนมาพี่ ใครเข้ามาแล้วนะแม่นะ ดูเพลินๆก็กดแชร์ไปด้วย สัก10แชร์20แชร์ก็ได้ <laughs> 10แชร์20แชร์ก็ได้ค่ะพี่นะคะ กระจายกระจายไปเลย UV ญี่ปุ่น ถ้ากัน UV ญี่ปุ่นล้วนจะยังไม่มีเลยค่ะพี่สาวนะคะ ส่วนใหญ่นะกัน UV ที่เป็นเนื้อผ้าแบบกัน UV Uniqlo อะค่ะพี่ต้องเปิดลุ้นใน sweater hood ผู้หญิงนะคะ sweater hood หญิง ป้าย Monkey ต้องรอดูเป็นรุ่นนั้นเลย แต่ถ้าเป็นพวกผ้าร่มกัน UV นะคะ จะมีงานจากจีนด้วย มีงานจากจีน มีงานญี่ปุ่นฟูจิ FJ 13136 นะ เป็นแบบ feel กัน UV กันฝนประมาณนี้ค่ะพี่ กันแดดกันฝนนะ เดี๋ยวหาเวลาเอามาเปิดไล่ให้คุณพี่จ๋าเผื่อว่ามีตัวถูกใจนะ อ่ะ มา B164 ชุดว่ายน้ำ two piece
อุ้ย
ชุดว่ายน้ำ two piece ต้องบอกว่าเป็นงานชุดว่ายน้ำที่ mix นะ ทั้งบาร์บน บาร์ล่างนะคะ อันนี้งานอเมริกาเดอร์สีสันนี่บอกเลย feel งาน full moon สุดๆ นะคะ งานอเมริกาสีสัน over หรือว่าไซส์อย่างเงี้ยคุณพี่ค่ะ โอ้ยจัดจ้าน จัดจ้านสุดๆ แล้วจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย อุ๊ย มันเป็นแซบอะงานปกติหนูจะมี two-piece อยู่ญี่ปุ่นด้วย
แมวบัวน้อย
มีงานอเมริการุ่นนี้ลูกค้าที่เป็น two-piece นะ ญี่ปุ่นเขาจะเป็นสายแบบคาวาอี้ แต่ถ้าคุณลูกค้าเป็นสายฝอ ต้องดูงานอเมริกาตัวนี้เลย ได้เยอะนะพี่ 45 โลเนี่ย แต่ 400-500 ชิ้นนะ แต่ 400-500 ชิ้นนะ บาร์บนบาร์ล่างมาหมด เผลอๆมีงานเซ็ตด้วยนะคะ มีงานจับเซ็ตคู่จับเซ็ตได้จับเซ็ตเลย
มาเลย
นะคะ นี่มาพูดถึงเป็นเซ็ตก็มาเป็นชุดเลย
ถึงแล้วมาเลยค่ะ ผูกไหม
บิกินี่ two-piece ลูกค้า ตอนนี้เริ่มแล้วงานช่วง summer จะเป็นสไตล์แฟชั่น summer ก็ได้ เสื้อ cotton กางเกง cotton ใส่หน้าร้อนเดทแฟชั่นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งงานขายดีเลยนะคะ ชุดว่ายน้ำตัวนี้นี่แหละ ชุดว่ายน้ำ two-piece นี่ยิ่งแซบ สมัยนี้นะ
ปวดแบบ
พุทธศักราช 2567 แล้วลูกค้า one-piece นี่คือเหงาเลยนะ ตอนนี้ลูกค้าไปใส่โอ้ยสาวๆ สมัยนี้เขาใส่วัน two-piece กันแล้ว เขาใส่แซบๆกันแล้วลูกค้าใส่ฝอบางคนไลฟ์ขายบาร์บนล้วน บางคนไลฟ์ขายกางเกงบาร์ล่างล้วนคนละราคาอย่างเงี้ยก็มีค่ะ ตัวนี้ two-piece ล้วนเลยเอามาทำรีวิวให้ก่อน เสื้อเต็มตัวก็มีไม่ได้มีแต่บาร์แบบเซ็กซี่บิกินี่ นะคะ เออ น่ารักสวยแล้วมีพวกป้ายชีอง SHEIN ผสมมาด้วยลูกค้า มี SHEIN มาด้วยแล้วก็มีเสื้อเต็มตัวมาด้วยบางคนขายเสื้อเต็มตัวดีมากแอดพลอยเนี่ยมีงานเสริมลูกค้างานอดิเรกเสริมของหนูคือไลฟ์สดขายชุดว่ายน้ำด้วยบาบนนะบาบนอย่างเดียวนะหนูไลฟ์ขาย
86,000 บาท
ใส่ดี
20 30ไปจนถึง50นะลูกค้าแล้วก็พวกเสื้อนะเสื้อเต็มตัวนะหนูขายได้50 60นี่ SHEIN อีกแล้วสวยมาก เนี่ยงานป้าย SHEIN ลูกค้าซาฟูอุ้ยใหม่ป้ายห้อยซาฟูนั่นคืออะไรหนูดูหนูหยิบขึ้นมาให้พี่หน่อย SHEIN ซาฟูมีผสมลูกค้าเอ้ยสวย
ค่ะ
นี่อันนี้ใหม่มากบาบนของซาฟู
โอเค
ลูกค้าใครชอบ two-piece แบบสายฝอนะคะพิมพ์รับลูกรีวิวได้เลยเพราะว่าราคาเท่าไหร่
ค่ะ
2,500 บาท
ไม่บาท
ไม่อันนี้คือราคาเต็มนะ 2,500 เนี่ย
มาล่างวิกตอเรียค่ะ
เพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 2,300 และรีวิวลดอีก 500 อ้าวใครจะเอาก็เอา ลูกค้าเหลือ 1,800 ลูกรีวิวเหลือ 1,800 โอนก่อนปิดไลฟ์นะ โอนก่อนปิดไลฟ์เหลือ 1,800 โอนหลังจบไลฟ์ F หลังปิดไลฟ์เหลือ2ถ้วน คุณพี่สวยมาก 45 กิโลเนี่ย เว้าสูงงานเว้าสูงเนี่ยชอบนะสายฝอ
รีสวิตอะไร
เขาไม่ปิดลูกเขาใส่ประดับเฉยๆใช่เป็น feel ชุดว่ายน้ำมิดแกนมากจริง
มิสแกรน มิสแกรนเขาชอบใส่ เขาใส่ฝั่งไหน ใช่
เขาไม่ได้ใส่ปีกเขาใส่โชว์ค่ะ
แล้วสีสวย ล็อตใหม่ล่าสุดเลยจัดโปรโมชั่นลูกค้าเหลือ 2,300 บาท
เสร็จ
ตอนนี้ใครที่เริ่มขายชุดว่ายน้ำได้เริ่มเลยเริ่มก่อนรวยก่อนเริ่มก่อนลูกค้ามาก่อนอุ้ยสวยลูกค้าเนี่ยหนูจะให้ดูนะเนี่ยป้ายซาฟู งานซาฟู งาน SHEIN อันเนี้ยแบรนด์ติดตลาดอยู่แล้วแบรนด์เขาติดตลาดอยู่แล้วลูกค้าขายง่ายเลยทีนี้ไลฟ์สดง่ายเลยบาร์บนสวยมาก บาร์ล่างงานเซ็ตบิกินี่วิสวยแต่ว่าอันนี้บอกเลยมันเป็นสไตล์สายฝอ นะคะเป็นสไตล์สายฝอนะลูกค้านะอุ้ยสวยเสื้อสวย
ก็สวยนะ
เสื้อน่ารัก แกใส่เป็นเสื้อแฟชั่นเลยเชื่อไหม ใส่เป็นเสื้อแฟชั่นกับยีนได้เลยนะคะเชิ้ตคอตตอนชายมีไหมมีงานอเมริกาตอนนี้จะเหลือแต่รุ่นแขนยาวล้วนแล้วคุณพี่อ๋อยสวย
น่ารัก
อันนี้รูใหญ่ๆแต่ปิดน้อยๆนะ
ใช่ ปิดน้อยๆนี่ดู
ใช่โรมี่ไหม ของโรมี่
ของโลมี่ SHEIN ซาฟูออกหมดป้ายนี้นะคะน่ารักมาก ไซส์แบบ ปิดจุก ใช้คำนี้ชุดว่ายน้ำแบบ
ปิดตามมารยาท
ปิดตามมารยาทปิดพอเป็นพิธี นะคะ
เหมาะสำหรับคนนมเล็ก
พี่มุกลองใส่
ไม่ใช่ค่ะเขานมใหญ่ๆแต่ปิด
พี่มุกลองใส่ให้ดู
น้อย
ไม่นมใหญ่ก็ใส่ได้ตัวเนี้ยแล้วมันเป็นสายฝอนี่เอวสูงเก็บพุงเก็บพุงเก็บก้นนี่บาล่างแบบใหม่สติกเกอร์ยังแปะอยู่เลยพี่ค่ะตัวนี้เกรดสวยนะชุดว่ายน้ำตัวนี้เกรดสวยใช้ได้ทุกตัวเลย
น่ารักชิบหาย โอ
ได้ทุกตัว้เลย
ร้านนี้อันนี้อันนี้
เนี่ยให้รู้ไซส์ S กับไซส์ XL มันเป็นยังไง
อันนี้ไซส์ฉัน
นะคุณลูกค้าตัวนี้เปิด test รอบแรกนะพี่หนูชอบมากเลยสวยมาก
เหี้ยใหญ่มาก
น่ารักอ่ะ
เกรด 2,300 แม่จ๋า
ไนกี้ค่ะ
สวยอยู่แล้วยางตายกรอบเสียน้อยอยู่แล้วค่ะพี่ตัวนี้งานสวยเลยโอ้ยเป็นสปอร์ตอันนี้สำหรับพวกไตกีฬาไนกี้
ไหนว่าคน
นะ พวกชุดว่ายน้ำสปอร์ตเขาจะชอบมีกระโปรงกระเป๋ามาด้วยลูกค้าน่ารักบาบนน่ารักเยอะลูกค้าบางคนขายแยกนะคะขายแยกเลยไงบาบนเนี่ย20 30ไปจนถึง50บาล่างก็ละว่ากันไปตัวไหนจับเซตได้ก็ขายเป็นชุดเลยนะคะเนี่ยคุณพี่ดูดิงานซับเขาเรียกว่าอะไร ฟองน้ำครบนะตะขอดีนี่แล้วพวกป้ายซาฟูชีอิน โลมี่ มีออกแบรนด์นะไนกี้กีฬาอย่างเงี้ยค่ะมีออก Victoria's Secret มีออกอยู่แล้ว เนี่ย Victoria's Secret ออกอีกแล้วบางตัวส่วนใหญ่ฝรั่งเขาไม่ค่อยใส่พวกตัวฟองน้ำนะพี่นะ บางทีเขาก็จะลูกค้าก็เอาไปใส่ฟองน้ำเพิ่มนะสาวไทยขี้เขินสาวไทยขี้เขินนะ เป็นบาร์แบบไปใส่ฟองน้ำเพิ่มได้ลูกค้าที่ขายงานแนวชุดว่ายน้ำอยู่นะลูกค้าลองแวะมาดู two-piece รุ่นนี้สวยมาก
วิกตอเรียอีกแล้วค่ะ ไปค่ะกาแฟ
summer
คุยอันนี้
ต้องมีนะคะลูกค้า summer นี้ต้องมีค่ะไลฟ์สดขายได้ขายเลยจริงๆอ่ะเริ่มจริงๆก็ทะเลบ้านเรานี่เริ่มเปิดเที่ยวกันได้ตั้งแต่
วิกตอเรียไหม
นี่เลยไหม
ดูไหม
เที่ยวกันทั้งปีเอาจริงไม่ได้ช่วงไหนหรอก ทะเลบ้านเรานะแม่เที่ยวกันทั้งปีอุ้ยเนี่ยบาร์ล่างแบบผูกฝอแบบสูงเอวยกสูง
เซตนี้วิกตอเรียทั้งเซตเลยค่ะ
สวยมาเป็นเซตเลยด้านหลัง Victoria's Secret บล็อกใหญ่
พี่แยกน้องแพร มา
นะคะสาวอวบมีรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะติดแต่ไซส์จิ๋วไซส์เล็กรุ่นนี้ไซส์ใหญ่มีออกด้วยนะคะลูกค้าใครชอบงานตัวนี้นะคะ
อันนี้ More Than Magic
เป็นงาน two-piece 2,300อุ้ยสวย
More Than Magic
อุ้ยพี่อะไร หางาน one-piece มีค่ะ one-piece ล้วนก็มีนะคะป้ายเดียวกันเลยป้ายเดียวกันเลยนะคะป้ายหมีป้ายเดียวกันเลยค่ะรุ่นนี้จะเป็น164 two-piece แต่ถ้าเป็นรหัส163จะเป็นงาน one-piece ค่ะ เกรดเดียวกันเลยเกรดสวยพี่ป้ายหมีหนูไม่มีเบอร์2เบอร์3นะเนี่ย SHEIN โลมี่ซาฟูมีแบรนด์พวกนี้ออกด้วยลูกค้ามันติดตลาดอยู่แล้วลูกค้ารู้จักนะคะใครที่เป็นโซนแบบสาย F ชุดว่ายน้ำเนี่ยแบรนด์พวกนี้ดังมากอยู่แล้วขายง่ายเลยพ่อค้าแม่ขายเอาไปนะลูกค้ามุงแม่วัยรุ่นเนี่ยเขาใส่ SHEIN กันนะเขาใส่โลมี่เขาใส่ซาฟูมันแซ่บ
อันนี้
แบบเขาเซ็กซี่มาก
ผูก
แบบเขาเซ็กซี่มากๆนะคะ ลูกรีวิวยังว่างนะคะลูกค้าลูกรีวิวที่โชว์ยังว่างนะสำหรับงาน two-piece รุ่นนี้นะคะ two-piece อเมอุ้ยน่ารัก ชอบตรงที่เขาเป็นระบาย
ใช่
นะคะ แบบสวมก็มี แบบบ้าไม่โป๊อะแบบกันโป๊ก็มี แบบ เป็นบาร์บิกินี่เลยก็มีแบบรูดแบบรูดอย่างเงี้ยก็มีจ้ะนะคะคุณพี่บาร์บนบาร์ล่างคือคลากันมาหมดเลยนะลูกค้าเอาไปเซ็ตกันก็ได้นี่ปัดไหล่ข้างหนึ่ง ของ SHEIN
ใช่ค่ะ
นะคะงานแบบปิดจุกมาอีกแล้ว สวยนะเอาซูม texture ให้ดูแม่
โลมี่ไหม
เนี่ยสวย
ผ้าใหม่ไม่ค่อยมียางตายเลย
ผ้าสวยมากใช่ตัวนี้เกรดนี้พี่ขาหนูพูดเลยนะด้วยความสัตย์จริงยางตายไม่มีเลยยางตายน้อยมาก นะคะยางตายน้อยมากพี่มันต่างกับเกรดงาน1,900นะงาน2,300ของหนูรุ่นเนี้ยแตกต่างกับเกรดงาน1,900นะพี่เอาไปแล้วพี่ไลฟ์พี่ขายได้ทุกตัวสภาพดี พี่อยากดูงานวันพีชได้เดี๋ยวหนูหาเดี๋ยวบ่ายนี้เอามาเปิดให้เดี๋ยวบ่ายนี้เอามาเปิดให้ค่ะพี่
อันนี้เขาเป็นผูกเอวด้วย
นะคะอุ้ยตอนนี้จะบ่ายแล้ว รอบบ่ายเริ่มกี่โมงพี่นครน่าจะประมาณช่วง บ่าย 3 โมงนะคะน่าจะช่วงประมาณบ่าย 3 โมงค่ะพี่นครนะคะตัวเนี้ยสวยแล้วงานอะผ้าใหม่ป้ายแบรนด์เยอะแต่ว่าไม่ติดพวกยางตรงยางตายเลยหนูบอกเลยน้อยมากถ้าตีให้เต็มที่หนูก็จะตีให้เท่าเดิมก็คือไม่เกิน 20% เราคัดมาแล้วลูกค้างานเกรดเนี้ยสวยนะคะรูดหนูรูดดึงเข้ามาดึงสายฝั่งนี้ดึงสายฝั่งนี้เข้ามาลูก นะคะ ดึงอีกฝั่งนึงดึงอีกฝั่งนึง
เพื่อนนี้ก็น่ารัก
เนี่ยสวยนี่น่ารักนี่น่ารักนี่น่ารัก
ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คู่กับสีเขียวข้างหลังได้ไหม
ได้
เซ็ตต้นไม้ แต่น่ารักจริงแล้วงานสายฝอเขาจะเป็นพวกเว้าสูงๆอ่ะลูกค้ากับบาร์บนที่มันเป็นแบบรูดๆนะเอาจริงๆถามพลอยนะที่เป็นแม่ค้าบิกินี่ถามหนูที่เป็นแม่ค้าบิกินี่มาก่อนบาร์บนแบบเนี้ยที่เนี่ยที่น้องรูดกันอยู่เนี่ยขายหมดก่อนเพื่อนเลยบอกเลย
ใช่ เพราะว่าแบบบางทีเราไม่ต้องแมทกับพี่อะใส่แบบกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็บาบน
มั นใส่ง่ายบาร์บนบางทีไม่ต้องคู่กับชิ้นล่างนะแม่บางทีเขาใส่บาร์บนกับขาสั้นเขาใส่บาร์บนกับกางเกงยีนนะพ่อค้าแม่ขายแม่ค้าบาร์บิกินี่เนี่ยรู้กันขายแค่บาร์บนอย่างเดียวบางทีก็รวยหนูเนี่ยได้กำไรเยอะมากขายชุดว่ายน้ำอะแม่แค่ขายตัวละ10-20
ใช่
บาทนะแต่มันได้กำไรเยอะอุ้ยอันนี้ของมอส ซิม ดูป้ายเอา
โอเคค่ะ อันนี้ก็ออกเยอะนะ
รีวายชายเบอร์ 1ไม่แน่ใจของหมดหรือยังคะพี่ เดี๋ยวให้น้องหลังบ้านเช็คให้แต่ว่าเดี๋ยวเอามาเปิดรีวิวให้ถ้ามีของอยากเปิดให้หมดเลยป้ายหมีพี่สาวแต่หนูเปิดไม่ทัน เนี่ยแบบเสื้อมีด้วยนะตัวนี้คือ two piece นะคะก็คือจะเป็นชิ้นแยกลูกค้า
มันจะมี
บาบนบาล่างนะคะบางคนเอากางเกงในแบบบิกินี่อย่างเงี้ยไปใส่เป็นกางเกงในปกติเลยเพราะว่า
อันนี้ป้ายห้อย ใช่
อะไรเหมือนคือมันซับดีค่ะพี่พวกนี้เก็บพุงดีนะเก็บพุงเก็บก้นดีบางคนเอาไปใส่แทนชั้นในเลย บางคนเอาไปใส่แทนชั้นในเลยแล้วตัวนี้เกรด 2,300 คุณพี่หนูบอกเลยยางตายน้อยมากเสียน้อยประทับใจ
ใหม่จริงพี่พลอยใหม่จริง
นะคะ ใหม่จริงเอ้าใหม่ไม่ใหม่ดูเอานี่เอาลูกค้านี่
สูออกมาได้ยังไงไม่
สูออกมาได้ยังไง
ร้องบอก
สูออกจากร้านมาได้ยังไงไม่ร้องเหรอ ไม่ร้องเหรอสูออกจากร้านมาไม่ร้องเหรอนี่กันขโมยยังอยู่เลยพี่จ๋ามันใหม่มากนี่งานเซ็ตโอ้ยแซ่บ แม่เจ้าแม่เจือดาวสีน้ำเงินมีแนว IG ไหมยังไม่มีเลยค่ะพี่ นะคะแนว IG ตอนนี้จะยังไม่มีแต่ว่า
ยังไม่หมดเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นแนวเสื้อผ้าแฟชั่นแบบสวยๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะออกหลายแนวก็คือจะแยกเป็นกระสอบแบบเสื้อแฟชั่นเดรสแฟชั่นกระโปรงแฟชั่นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นแบรนด์แบบแบรนด์
โอเค พี่ชีอินค่ะ
IG แบรนด์บานแบรนด์บาน <laughs> แบรนด์ไทยบ้านเราจะยังไม่มีเลยอันนี้ของ SHEIN SHEIN ซาฟูโรมี่
อุ้ยออกสีเขียว
มีออก Victoria's Secret น่ารักเนี่ยเอาบาล่างน่ารักมากอ่ะหนูลองจับบาล่างเซ็ตเนี่ยแกงแบบ cutie มาก
อันนี้อ่ะสีม่วงนะ
มันอยู่ที่ลูกค้าจับเซ็ตนะแม่นะ
ใช่
อุ้ยบาบนสวยบาบนเป็น glitter บาบน glitter นะคะบาล่าง
บาล่างอันนี้ต้องผูกแบบว่าว้าวๆ
บาล่างสีพาสเทลเอาไปจับเซตกันได้แม่ขายยกเซตเลย
เทสสาวไอจี
นะคะอนาคตคิดว่าจะมีไหมตอนนี้ที่โกดังจะยังนำเข้าเป็นจากต่างประเทศเป็นหลักค่ะลูกค้านะคะจะนำเข้างานจากต่างประเทศเป็นหลักนะลูกค้านะงานแฟชั่นผ้าบ้านอาจจะยังไม่มีเลยนะคะ
นะคะ
แต่ว่าอนาคตอาจจะมีโรงงานไหนโรงงานหนึ่งทำก็ได้นะ รอติดตามได้เรื่อยๆนะคะลูกค้าอาจจะมีแบบเกาหลีสวยๆนะ งานญี่ปุ่นสวยๆแฟชั่นน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะพี่รอติดตามเลย
อุ้ยเขียว
โอ้เขียวเหนียวอะไรเนี่ยตาจะบอดแล้วสวยมาก ลูกค้า หนูเปิดรีวิวครั้งแรกพี่หนูอาจจะเปิดนิดนึงนานนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ไม่เคยมีรีวิวเลยแล้วก็เป็น two-piece ที่ป้ายสวยป้ายสวย มี two-piece จะมีอยู่2ป้ายค่ะก็คือตัวญี่ปุ่น
ดำกับเขียวได้อยู่
826นะญี่ปุ่นก็จะออกสไตล์แบบคาวาอี้ นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยออกสไตล์คาวาอี้คาวาอี้เดสกาฟองน้ำหนาๆ เป็นแนวดันทรงเยอะหน่อยมีโครงอันนั้นจะเป็นสไตล์งานญี่ปุ่น นะคะ เนื้อนมน้อยนิดนึงเขาจะดันทรงเยอะดันทรงหนักมากงานญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าจะเป็นสไตล์คาวาอี้แบบขนมชั้นเยอะๆลูกค้าขนมชั้นเยอะๆแล้วก็เนี่ยถ้าเอาแซ่บๆใส่ฝอโอ้โหสวยมาก ไปเกาะนั่นเลยฟูมูลพังงานรีวิวมีส่วนลดค่ะลูกค้าตัวนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 2,300 ด้วยรีวิวลดให้อีก500จาก45โล80โล100โลราคาเท่ากันเลยลด500ลูกค้าวันนี้ F ลูกเล็กอะคุ้มมากพอลดเยอะนะคะลดเท่าลูกใหญ่เลยนะเหลือถ้าลด500เหลือเท่าไหร่เหลือ 1,800 แม่เอาไหม เอาบอเอาบอ
มากบอ เอาไหม
<laughs> บาบนอย่างเดียวมีไหมยังไม่มีเลยจ้ะพี่นะคะรอบบ่ายรีวิวอะไรหนอตื่นเต้นรอบบ่ายคุณพี่งานที่ขอหนูมาในไลฟ์เดี๋ยวจัดให้เลย ของที่ขอหนูมาในไลฟ์ตอนนี้เดี๋ยวหนูจัดให้คุณพี่จ๋าตัวนี้ 2,300 ค่ะพี่นะถ้าลูกรีวิวหนูลดให้อีก500เหลือ 1,800 แต่ถ้าเอาเป็นลูกใหม่จะได้เป็นราคา 2,300 นะคะลูกรีวิวก็ไม่ต้องลุ้นนะได้งานตามที่โชว์เลยการันตีว่ายางตายน้อยมากๆฟังเสียงแอดพอยนี่การันตีเลยนะพี่นะคะ ของเสียเนี่ยมาด่าหนูได้เลยนะคะยางตายน้อยพี่เกรดนี้เบอร์นี้สวย sport bra ยังไม่มีรีวิวเลยนะคะพี่เดีย sport bra ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะแรงมากเลยตอนนี้ก่อนหน้านี้หนูปล่อยขายลูกค้างานล็อตใหม่ไปตายแล้วโรงงานเขาเปลี่ยนสเปคไม่ได้บอกนะคะเขาไม่ได้เปลี่ยนสเปคให้ก็เลยแบบโอ้เอ้ยเขาเปลี่ยนสเปคแล้วเขาไม่ได้แจ้งมานะขายลูกค้าไปหลายลูกเลยตอนนี้ก็เลยต้องเดี๋ยวรอดูเป็นงาน sport bra อเมริกาแล้วกันแล้วก็ ต้องเป็นตัวบรา FJ 181แต่ของหมดชั่วคราวนะคะจะเป็น2รุ่นนี้เลยนะคะพัดลมกัน UV รอเลยรอเลยเดี๋ยวเผื่อเอามาเปิดให้ รอบบ่ายนะลูกค้าเดี๋ยวหนูให้พี่ไปกินข้าวกันก่อนกินข้าวกินปลาชาร์จแบตรอรอบบ่ายหนูขอคนละ10แชร์อีกรอบนึงแล้วจะแจกกระเป๋าด้านหลังให้ นะคะเนี่ยอันนี้เขาเป็นงานสวมงานเกาะอกแล้วผูกคอลูก
คอผูกหลัง
สายเป็นคอข้างบน ไม่พันนี้นี่สายเขาจะเป็นอย่างนี้อ่ะหนูดึงนี่สายเขาไปข้างอย่างนี้โอ้อย่างนี้อย่างนี้
ผูกคอ
ใช่ ชีอินอีกแล้วลูกค้า แซ่บมาก แซ่บมาก โอเคกัน UV นี่เดี๋ยวเปิดให้ขออะไรอีกเสื้อเชิ้ตผู้ชายแขนยาวเดี๋ยวเอามาเปิดให้งานกีฬา KWE 202 นะคะงานคูลอดอยากดูไหมกางเกงคูลอด 708A งานอะไรอีกแจ็คเก็ตหนังแจ็คเก็ตยีน
จีน
ชีอินอีกแล้วชีอินเยอะมากลูกค้าชุดว่ายน้ำรุ่นนี้ ชีอินเยอะมากนะคะใครจะ F รีวิวชุดว่ายน้ำตัวนี้45กิโล 2,300 บาทรีวิวลด500เหลือ 1,800 แม่ตามไป F หลังบ้านนะแต่ถ้า F หลังบ้านอ่ะมันจะได้เป็นส่วนลดแค่300เหลือ 2,000 ถ้วนแต่ถ้า F หน้าไลฟ์โอนก่อนปิดไลฟ์แม่จะได้ส่วนลด500ตัวนี้งานเกรดไอ้นี่ค่ะพี่เจนจิลาตัวนี้งานเบอร์สวยนะตัวนี้ไม่ใช่งานเกรดเบอร์2เบอร์3ค่ะพี่ ตัวนี้เกรดเบอร์สวยนะคะตำหนิน้อยมาก นะตำหนิน้อยมากพี่ปาริชาติ 1,800 เอาเป็นลูกรีวิวนะพี่ปาริชาติรับเป็นลูกรีวิวนะพี่นะรับเป็นลูกรีวิวลูกที่โชว์อยู่เลย 1,800 F แล้วแคปดันหนึ่งให้พลอยได้เลยค่ะพี่นะคะ แล้วเบอร์นี้สวยมากพี่เจนจิลานะคะแนวพวกแบบซาฟู ชีอินลมมีออกเยอะมากเลยนะคะสายฝออ่ะชุดว่ายน้ำสายฝอบาบนบาล่างผสมกันเลยนะคะชุดว่ายน้ำสายฝอบาบนบาล่างผสมกันเลยค่ะพี่แล้วก็จะมีเนี่ยเสื้อเต็มตัวเสื้อครึ่งตัวเสื้อเปิดหลังผสมไปด้วยนะคะมันมีแบบเสื้อขอบชุดว่ายน้ำบ้าเสื้อขอบแขนยาวด้วยนะตัวนี้
มีค่ะ
พี่ปาริชาติได้รีวิวแล้วค่ะแคปแล้วดันหนึ่งขอบคุณมาก นะคะใครรับเป็นลูกใหม่ได้นะลูกค้า 2,300 บาทรับลูกใหม่ได้เลยนะคะสวยตัวนี้บาล่างก็สวยบาล่างแบบเว้าสูงเอวสูงมาเยอะมากเก็บพุงดีจังเลย นะคะ
มีก็มี
ผ้าดีลูกค้าตำหนิแบบเปื้อนเลอะไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะชุดว่ายน้ำส่วนใหญ่นะแม่หนูเคยเปิดลูก 1,900 หนูก็เคยเปิด ติดกันเป็นก้อนเลยสีตกด้วยยางตายสะบัดแต่รุ่นนี้ก็คือสวยเลยคุณพี่ สวยเลยจ้ะอกเล็กอกใหญ่มีหมดนะคะ
อันนี้งาน
อุ๊ยอันนั้นอะไรอันนั้น2ชิ้น
ใช่มันเป็นเจ็ด
ชิ้นบนชิ้นล่างเอ้ยชิ้นบนกับเสื้อ แม้เสื้อบาร์แล้วก็เป็นเสื้อคลุมบาร์ แม่มันจะมีงานแบบหลายชิ้นผสมไปด้วยแม่ทีชุดเซ็ตก็มีน้องเนี่ยน้องโยนเสื้อสักพักหนึ่งน้องโยนกางเกงไปสวยมากเนี่ยของชีอินพี่ขาดูสภาพหน้ากล้องได้พี่หนูขายบาบนนะมือสองนะ20 30 50ประมาณเนี้ยยังกำไรเลยแล้วรุ่นเนี้ยกระสอบเท่าไหร่เอง 2,300 งานญี่ปุ่น <laughs> มันจะเป็นงานญี่ปุ่นแล้วตอนนี้งานญี่ปุ่น45 โลหนูขาย 2,900 นะคะงานตัวนี้ 2,300 ถูกกว่าด้วยนะคะสวยเนี่ย เทแพรถือสวยมาก เนี่ยใส่ฝอเลย ใส่คู่กับกางเกงขาผิวๆนะคะใส่คู่กับยีน
ใส่คู่กับกระโปรงผ้า
ผ้าผิวๆน่ะชิ้นล่างน่ะแม่เอาไปเซ็ตคู่กันนะเวลาใส่หุ่นนี่สวยมาก บางคนชอบสีพื้นบางคนชอบสี ก็ให้เป็นของลูกค้าไปอ่ะเดี๋ยวโกยข้างล่างๆขึ้นมานิดนึงลูกเดี๋ยวเราจะไปงาน เสื้อกีฬาบ่ะ โอ้ยเสื้อสวยน่ารัก น่ารักอันนี้ก็ใส่เป็นเสื้อธรรมดาได้เลยมีกระสอบกางเกงในผู้หญิงไหม วันนี้น่าจะยังไม่ได้เปิดค่ะพี่พวกยกทรงนะยกทรงเครื่องในอาจจะยังไม่ได้เปิดพวกออกกางเกงชั้นในนะคุณพี่ค่ะ จะไม่ค่อยได้เปิดนะอาจจะมีเป็นรีวิวเปิดกระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แต่ว่าจะมีเป็นแค่บางรหัสนะกระสอบกางเกงในหนูไม่ค่อยได้เปิดรีวิวเลยอ่ะ อุ้ยสวยจังงานปักตอนนั้น งานกางเกงในนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเปิดน้อยรหัสมากแต่มีของมาหลายรหัสมาก <laughs> มีของมาหลายรหัสจริงแต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดรีวิวบางป้ายอ่ะแม่อย่างพวกแบบมังกี้อย่างKWE หรือฟูจิอย่างเงี้ยค่ะพี่มันไม่ได้เขาเรียกอย่างฟูจิกับมังกี้อ่ะมันจะไปดังพวกทางใต้นะดังทางใต้หรือแบบลงเกลืออย่างเงี้ยค่ะพี่บางทีลูกค้าหนูเขาเคยเล่นจากที่อื่นมาเขาเห็นที่หนูมีของเขาก็จะซื้อเลยหนูก็จะไม่ค่อยได้เปิดรีวิวพี่จะได้เปิดรีวิวเป็นบางป้ายนะคะ แต่ถ้าเห็นมีของอัปเดตสต็อกหรือว่า เคยเล่นป้ายไหนนะที่โกดังหนูมีพี่ลองมา F กับหนูได้ราคาดีมาก หนูก็ว่าราคาโกดังหนูโอเคนะเลิศ <laughs> อุ้ยสวยงานปักนี่พี่น้องมิวถืออุ้ยสวยพี่ใคร F พี่ปริชาติ F ลูกรีวิวได้สวยมากอ่ะนะคะขอรีวิวประมาณนี้นะพี่จ๋าสวยมากจำนวนตัวเยอะด้วยบาร์บนบาร์ล่างมันจะได้อยู่ประมาณ 400-500 ชิ้นนะพี่45 โลมันได้เยอะมากนะ45 โลได้เยอะแล้วก็ป้ายนี้ไม่ค่อยติดเสื้อแบบ เขาเรียกว่าเสื้อเต็มตัว มีติดแต่ก็สวยบางคนชอบบาร์บนอย่างเดียวเลยแบบที่ลูกค้าถามหากันเมื่อกี้ลูกบาร์บนอย่างเดียวมีไหมยังไม่มีแต่จะชอบเป็นสไตล์บิกินี่ล้วนอย่างเงี้ยค่ะ บาร์ล่างแม่ก็เซลไปก็ได้นะ เอวสูงเว้าๆอย่างเงี้ยสวยนะใส่ฝอชอบใส่ฝอใส่แบบโชว์เลยเว้าสูงๆชอบมากพี่นครลูกรีวิววันนี้มีลด500 บาททุกลูกเลยค่ะลด500 บาททุกลูกเลยถ้า F ในไลฟ์นะได้ส่วนลด500 บาทแต่ถ้า F นอกไลฟ์ F หลังปิดไลฟ์แล้วจะเหลือส่วนลดแค่300 บาทเท่านั้นลูกใหม่จะขายรีวิวไหมงานล็อตเดียวกันเลยค่ะพี่นะคะคอยการันตีว่างานจะออกคล้ายๆกันเลยส่วนใหญ่สไตล์งานจะออกประมาณเดียวกันเลยค่ะล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แค่ว่าไปลุ้นละว่าสีสัน colorful จะเป็นประมาณไหนแบรนด์อาจจะได้เยอะกว่าลูกรีวิวก็ได้นะ
ตัวเนี้ยมี
แบรนด์อาจจะได้เยอะกว่าลูกรีวิวแล้วเนี่ยสวยอย่างเงี้ยสไตล์แบบใส่ไปออกกำลังกายก็ได้นะ เป็น sport bra ประมาณนี้ได้ สวย ออกตัวสวยๆแล้ว SHEIN ออกเยอะมากเอ้ยสวย ของอะไรอ่ะแบรนด์อะไรลูก Hollister Hollister สวยมากเป็นงานผ้านี่ผ้าเหมือนผ้าวัฟเฟิลผ้าอัด สวยลูกรีวิวขายแล้วพี่นครตอนนี้จะว่างเป็นลูกใหม่อันนั้นเป็นบาล่างเอวสูงเก็บก้นเก็บพุงไม่เก็บก้นเว้าสูงนะคะอ่ะประมาณนี้ลูก